ควบคุมดูแลบังคับบัญชา วันแห่งชัยชนะ ศัตรูจะทำอันตรายไม่ได้ ยกศาลพระภูมิขึ้นบ้านใหม่ เปิดบริษัทใหม่ ณ บริษัท ดับเบิลยู เค Electric Turnkey จำกัด เลขที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าทับสามร้อยแปดสิบ หมู่ที่ห้า ตำบลคลองมะเดื่อ อำเภอกระทุ่มแบน จังหวัดสมุทรสาคร โดยนายวันชาติคำสันติพร นางสุวารีคำสันติพร นายพงศกรคำสันติพร นายเทียบยศธนสาร นางสาวสิริกรคำสันติพร นางสาวรลินทรคำสันติพร เด็กชายวันธนทรคำสันติพร นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อุกาสะวันทิตวาอาจาริยังปาทังอันตรายังสิทธิพันสัง สิทธิโรกานามังมนุสสานัง โพนโตเทวสังขาโยสัสสะเทวสังขจะ สัพเพอินทาปมนานายัง สันติเทวตารักขันตะเทวตา สัพพทา หัตถาตั้งเหนือ เสียนเก้าข้าจะไหว้เท้าปฐวีข้าจะไหว้พระแม่ธรณีเจ้ากุมพีเจ้าแผ่นล่าสิบนิ้วข้าไหว้คุณพญานาคา บากหน้าบ่ายตาเทวดาทุกพระองค์ข้าน้อยขอสมา ขอที่จะตั้งศาลพระภูมิเทวาและศาลตายาย ทุกสิ่งนานาขอที่จะตั้งกลางเขา จงเทวดาท่านเท้าจงมาช่วยเอ็นดู ขอที่จะขุดคูขอที่นั่งขอที่นอน ขอที่ตั้งเทียนไขเสื่อศาสตร์ลาดหมอนสิ่งใดทำการสิ่งใดขอให้ประสิทธิ์ประสวาหะ สิทธิกรยะพระวิษณุกรรมพระอาทิตย์อันเสด็จรุ่งเรืองฉายสิทธิสิทธิแห่งพระเพลิงทั้งซ้ายกายเผา